ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง JUNNIFER Panda กันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีดาวน์โหลด Add-on ไอที่มีชื่อว่า Action and Stuff กันนะครับ เป็น Add-on ที่น่าเล่นพอสมควรเลยดู แอนิเมชันซะก่อน นี่ น่าเล่นมาก ชาวบ้านก็จะเป็นตาโตๆอย่างนี้ พอโดนไล่ปุ๊บ อ่ะไม่ใช่อะไรไม่ใช่ พอโดนไล่ นี่ตาโตเลยอ่ะ น่าเล่นมาก ดูเขาเพิง แล้วก็สวยด้วย นี่มันจะมีแอนิเมชันอย่างนี้ ไอตัวนี้ยิ่งชอบก็ไปใหญ่เลย ไอตัวเขียวๆนี่ไม่น่ากลัวอีกแล้ว ขั้นตอนแรกนะครับผมนะ ให้เราทำการเข้ามาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Action and Stuff Download ถูกไหมเนี่ย นี่ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ให้เราทำการเข้าเว็บนี้เลย เว็บตัวนี้ ทีลันเซอร์หรือเปล่า อ่านถูกหรือไม่นะก็ไม่รู้ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดแล้วรอแป๊บหนึ่ง จึ๊กพอเรากดเข้ามาเสร็จแล้วให้เราทำการ ดาวน์โหลดที่ตรงนี้ กดดาวน์โหลดไปเลย ปึ๊บมันก็จะเสร็จแล้ว ให้ทุกคนสังเกตดูไอที่ .mcpack นะครับ ถ้าของใครที่ไม่ใช่ mcpack นะ ให้เราทำการเปลี่ยนเป็น mcpack เลย เพราะว่าเวลาเราโหลด mod มาเนี่ย ถ้าไม่ใส่คำว่า .mcpack มันจะไม่เข้านะครับ mod ก็จะไม่เข้า ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดได้เลย พอเราโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเปิดไฟล์ แล้วก็ส่งออก รอแป๊บหนึ่ง กำลังเข้ามา ตึ๊ก อันนี้ก็คือการเข้ามาเสร็จแล้วนะครับนะ ก็ที่มันเฟลเมื่อกี้เพราะว่าผมได้ลงไปเสร็จแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าได้หรือไม่ได้ก็ให้เราทำการ create new world สร้างเลย resource pack นี่ไง มันก็จะเข้ามา 1.0.2 เวอร์ชันปัจจุบันมันจะอยู่ที่ประมาณ 1.5.1 นะครับอันนั้นมันจะสนุกเยอะเลย แต่มันจะซื้อ อันนี้สำหรับตัวฟรี ตัวฟรีอันนี้โหลดง่ายสุดแล้ว ตัว 1.0.2 เนี่ย ไม่ต้องยุ่งยาก โหลดง่าย มันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าบางอย่างก็ไม่มีแอนิเมชัน ตัวนี้ก็ได้ เราทำการ add เข้าไปเลย และผมจะ add อีกตัวหนึ่งที่ทำให้ map เราดูน่าเล่นขึ้น ก็คือ Smooth Texture นะครับนะ เวลาเรา add เข้าไปเสร็จปุ๊บ ในผมจะทำการเข้าไปก่อนแล้วค่อย add ว่า map มันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็น map ธรรมดา แต่ว่าไอตัวซอมบี้ ตัว Villager อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแอนิเมชัน แต่ว่าพวก texture โลกบล็อกอะไรอย่างงี้มันจะไม่เปลี่ยนแปลง ก็จะเหมือนเดิม เอาละครับ แล้วก็ทำการเข้ามาที่เป็นเสร็จที่เรียบร้อย โอ๊ย เปลี่ยนแป๊บนึง เปลี่ยนเป็น Creative ปึ๊บ นี่ Action มันก็จะประมาณนี้ ดีวัววิธีวัวโดดนี่ แต่ภาพเรามันจะยังไม่สวย ก็ให้เราทำการโหลดอีก add-on หนึ่งเข้ามา ก็คือที่ผมบอกนั่นแหละ add-on ในตัวนั้นน่ะ ที่อะไรนะ Smooth อะไรเนี่ยแหละ นี่ไอตัวนี้ Smooth Texture เนี่ย ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวนี้มาด้วย เวลาเราเล่นมันจะได้แบบลื่นตา smooth ไปเลย เสร็จแล้วนี่เห็นไหม โลกเราก็จะดูน่าเล่นขึ้นกว่าเดิม ไปที่โล่งๆแป๊บ ตัวนี้มันไม่โล่ง โอ้ยเหมือนจะตกเลย อ่ะตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้น ไปตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้โล่งดี เฮ้ย มีชาวบ้านด้วย โอ้โห หวัดดี สวยสวย ก็จะมีประมาณนี้ ไหนชาวบ้าน ชาวบ้านอยู่ไหน จืบ จืบ นี่เลย เจอซอมบี้มันก็จะกลัว เห็นไหม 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 น่าเล่นมาก เอาละครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้ว คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ผมก็ฝากให้กดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับนะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย